คุณอำไพสวัสดีจ้า กับข้าวทำเองของคุณอำไพมื้อนี้นำเสนอเมนูผัดเผ็ดพายกระดูกหมูอ่อนจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนำเด้อจ้า ไปจ้าบัดนี้ คุณอำไพก็เตรียมวัตถุดิบไว้เบิดแล้วจ้า วัตถุดิบของเฮาก็สิมีพายกระดูกหมูอ่อนจ้า มีบักเขือ มีกระชาย มีพริกแดง มีพริกไทยเขียวจ้า แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีกระเทียมกับพริกที่เฮาโขลกไว้ แล้วก็มีใบกะเพราจ้ะพี่น้อง วัตถุดิบของเฮาก็พร้อมแล้วไปทำกันเลยจ้า คุณอำไพก็สิตั้งกระทะเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปจ้า รอบนี้คุณอำไพก็สิใส่แค่พริกกับอันกระเทียมที่เฮาโขลกไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเราไม่มีพริกแกงจ้ะ ก็บ่ต้องใส่เนาะ เสร็จใส่ลงไปแล้วเฮาก็ทำการผัดให้พริกกับกระเทียมเฮาหอมจ้า เสร็จแล้วก็ใส่พายกระดูกหมูอ่อนลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ทำการผัดคนคลุกเคล้าให้หมูเฮาเข้ากับพริกกับกระเทียมเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ตั้งเตาไปจักพักหนึ่งจ้า บาดนี้เฮาก็สิเติมน้ำเปล่าจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหม้อเฮาสิไหม้จ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้จ้า รอให้หมูเฮาสุกดีจักหน่อยจ้ะพี่น้อง มาเปิดเบิ่งหมูของเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้า เสร็จแล้วก็ผัดต่อไปอีกจักหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง คนสักหน่อยจ้า คุณอำไพก็สิเติมใบมะกรูดลงไปก่อนจักหน่อยจ้า สิได้หอมๆเนาะจ้า บาดนี้เฮาก็สิใส่เป็นบักเขือกับกระชายลงไปเลยจ้า เครื่องผัดของเฮาเนาะจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ใส่พริก ใส่พริกไทย ใบมะกรูดที่เหลือจ้า ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ทำการคนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจ้า กับข้าวเมนูบ้านๆเฮ็ดง่ายๆแต่อร่อยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้า เฮ็ดบ่ยากเลยจ้ะพี่น้อง พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วจ้า เฮาก็สิมาปรุงรสด้วยน้ำตาลจ้า น้ำตาลก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนจ้า ผงนัวอีกปลายช้อนจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อย เสร็จแล้วคุณอำไพก็สิใส่เป็นซอสหอยนางรมนิดหน่อย เครื่องปรุงคุณอำไพก็ใส่แค่นี้ละจ้า ตามที่เฮามีในครัวจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันจ้า แล้วเฮาก็สิปิดฝาไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง ปิดฝาไว้ก็ตั้งเตาไปจักห้านาทีพู้นละจ้า เฮาก็มาเปิดฝาเบิ่งจ้ะพี่น้อง หมูของเฮาก็สุกดีแล้วจ้ะพี่น้อง คุณอำไพก็สิใส่เป็นใบกะเพราลงไปจ้า ใบกะเพราคุณอำไพก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ทำการผัดคนคลุกเคล้าให้ใบกะเพราของเฮามันสุกอีกจักรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า กับข้าวทำเองจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆแต่อร่อยจ้ะ เมนูบ้านๆ ตักราดข้าวแซ่บขนาดเลยจ้า นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ผัดเผ็ดพายกระดูกหมูอ่อนของเฮาจ้ะพี่น้อง ผัดเผ็ดแบบไม่เผ็ดจ้ะ เด็กน้อยก็กินนำได้จ้า สูตรนี้นะ คุณอำไพก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง คันชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคุณอำไพไว้ เดี๋ยวคุณอำไพสิหากับข้าวเมนูบ้านๆทำง่ายๆแต่อร่อยมาสู่เบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า